สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ในช่วง ต้นเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ไม่ได้ลงพื้นที่นะครับแต่ว่าพามาวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มราคามันนะครับว่าหลายๆท่าน inbox มาถามนะครับว่าราคามันในช่วงปลายปี 68 67เนี่ยนะครับก็คือฤดูกาลปี 68 ที่กำลังจะมาถึงประมาณเดือนตุลาคมปีนี้เนี่ย ราคามันจะ ถึง 3 บาทไหมหรือว่าจะไปยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับสำหรับคลิปนี้จะวิเคราะห์โดยใช้พื้นฐานข้อมูลที่มีอยู่ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ข้อมูลเรียลไทม์จากพื้นที่แล้วก็จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับส.เกษตรวันหยุดมีFacebook นะครับหรือว่าเพจนะครับ Facebook ส.เกษตรวันหยุดฝากท่านผู้ชมกดติดตามนะครับถ้าไม่รู้จะเข้าตรงไหนก็คือไปที่หน้าช่องหลักนะครับไปหน้าช่อง YouTube หน้าแรกนะครับก็จะมีให้กดลิงก์นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถกดเข้าไปแล้วก็ไปติดตามได้ตรงนั้นก็จะมีในเรื่องราวของการอัปเดตเกี่ยวกับ เรื่องราวทางการเกษตรนะครับแบบเรียลไทม์มากขึ้นนะครับช่องเก่าโดนแฮ็กไปยัง เอากลับคืนไม่ได้นะครับเพจเก่านะครับโดนแฮ็กไปยังเอากลับคืนไม่ได้ก็ฝากติดตามเพจใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสัมมนาคุณท่านผู้ชมที่ติดตามในส่วนส.เกษตรวันหยุดมาตลอดนะครับเรามีในส่วนของราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ในส่วนของ ท่านผู้ชมที่รับชม YouTube นะครับเฉพาะที่รับชมเท่าวันเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับมีราคาพิเศษปกติ1ซองเรามาจัดโปร490 บาทเราไม่ขายนะครับก็เหลือซองละ400 บาทนะครับ สั่ง2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับแต่ถ้าสั่ง1ซองอาจจะต้องบวกค่าส่งประมาณ30 บาทนะครับย้ำว่า ไม่ใช่1ซอง490 บาทนะครับก็คือตอนนี้ ให้ท่านผู้ชม สำหรับที่ติดตามนะครับเป็นการขอบคุณจากส.เกษตรวันหยุดปกติ1ซอง600 บาท เราขาย1ซอง490 บาทสำหรับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ขายนะครับ ลดเหลือซองละ400 บาทนะครับ สั่งตั้งแต่2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับก็ช่วงนี้ฝนเริ่มตกลงมาก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของล้นไร่นะครับใช้ได้ทั้ง ข้าวทั้งมันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดอ้อยนะครับยางพาราใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนการวิเคราะห์ราคานิดหนึ่งครับมีโอกาสที่จะไปถึง3 บาทไหมนะครับ ซึ่งมาดูภาพรวมข้อมูลเรียลไทม์ล่าสุดจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับต้องขอขอบคุณสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ถ้าดูในส่วนของภาพรวมตอนนี้จะเห็นแนวโน้มของราคามันเส้นเริ่มไต่ขึ้นนะครับ ราคามันเส้นในเดือนที่แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ7 บาทกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีเนินหินบางปะกงบางไทรนครหลวงนะครับราคารับซื้ออยู่ที่8 บาทกว่าขึ้นทั้งนั้นนะครับยกเว้นท่าเรืออยู่ที่7.90 บาทนะครับแต่ภาพรวมก็คือราคาขยับขึ้นจาก เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เข้าไปใกล้เคียงกับในส่วนของปีที่แล้วแล้วในส่วนของราคามันเส้นนะครับราคาเริ่มเข้าใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วนี่คือราคาให้เห็นนะครับ5กรกฎาคมปี66กับ5กรกฎาคมปี67นะครับ ราคาเริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับตรงนี้เป็นสัญญาณบอกว่าราคามันเส้นเริ่มมาแล้วในขณะที่หัวมันสดยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำโดยเฉพาะมันที่เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นข้อมูลในส่วนของ ราคาส่งออกนะครับ ข้อมูลตลาดไทยมันเส้น235ถึง245เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ แป้งมัน490ถึง520แป้งมันขึ้นนะครับมีการขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับในส่วนของราคาแป้งมัน ก็ตรงนี้เป็นสัญญาณบวกนะครับ ในส่วนของ ราคามันสำปะหลัง แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของราคาที่สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทำไว้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าราคา มัน 25% เนี่ยเริ่มไต่ขึ้นนะครับหลายพื้นที่เริ่มไต่ขึ้นแล้ว หลายพื้นที่ชลบุรี 2.65 บาทถึง 2.95 บาทนะครับระยอง 2.75 บาทถึง 3 บาทนะครับ แล้วก็สระแก้ว 2.95 บาทนะครับ นครราชสีมา 2.50 บาทถึง 3.20 บาทนะครับนี่คือราคามัน 25% นะครับท่านผู้ชมกาฬสินธุ์ 2.35 บาทถึง 2.75 บาทนะครับร้อยเอ็ด 2.55 บาทนะครับมหาสารคาม 2.75 บาทราคาร้อยเอ็ดกับมหาสารคามขึ้นครับนี่คือข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับราคาที่อื่นอาจจะมีความแตกต่างจากตรงนี้ ขอนแก่นหยุดนะครับแล้วก็อุดรธานี 2.55 บาทขึ้นนะครับมีการไต่ระดับขึ้นนะครับแต่ชาวดีตอนนี้ซื้ออยู่ที่ 2.85 บาทถึง 2.90 บาทในส่วนของราคา ของจังหวัดอุดรธานีนะครับโคราชก็เหมือนกันนะครับหลายๆพื้นที่รับซื้ออยู่ที่3บาทขึ้นในส่วนของมัน 25% นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณบอกอะไรเรานะครับ ในขณะที่บางพื้นที่ยังซื้อมันอยู่ที่ 25% ยังซื้อ3.15 บาทนะครับโชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับอยู่ที่ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็หลายๆพื้นที่ราคาก็ไต่นะครับอย่างเช่นชัยภูมิสตาร์ทอยู่ที่จตุรัสชัยภูมิเนี่ย 25% รับซื้อ3.5 บาทนะครับ ตรงนี้ย้อนกลับมานะครับแสดงให้เห็นนะครับว่าแนวโน้มราคามันในปีนี้นะครับไม่ได้ต่ำอย่างที่ท่านหลายๆท่านเข้าใจแล้วก็กลัวนะครับ ภาพรวม 25% เนี่ยหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมิกับนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นแหล่งมันสำปะหลังแหล่งใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยเนี่ยยังรับซื้อมัน 25% อยู่ที่3บาทขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงประมาณตุลาคมเป็นต้นไปนะครับตุลาคมจริงๆก็จะเริ่มเห็นประมาณกันยายนแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ย ราคามัน ถึงแม้ว่าราคายังคงที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คืออย่างเช่นสงวนวงอุตสาหกรรมเนี่ย 25% รับซื้ออยู่ที่3บาท 30% 3.40 บาท ตอนนี้เราขายไม่ถึงนะครับ3บาทเนื่องจาก ผมย้ำตลอดนะครับในส่วนของราคามัน ช่วงนี้ที่ราคาต่ำเนื่องจากเปอร์เซ็นต์แป้ง ที่รับซื้อมาเนี่ย ที่ขุดออกมาถึงแม้จะเป็นมันครบกรวบนะครับหามันเปอร์เซ็นต์ 20% ยากนะครับส่งผลทำให้ในช่วงนี้ราคามันต่ำนะครับ หลายๆท่านที่โทรมาที่สอลานมันบอกว่ามันครบขวบแล้ว ต่อให้มันครบขวบช่วงนี้ก็คือไม่ถึง 20% นะครับ 19% นะครับที่เช็คแล้วก็ล่าสุด เนี่ยนะครับสอลานมันเพิ่งไปขายตรงเนี้ยตรงชัยภูมิสตาร์ทนี่หนองบัวแดงจัตุรัสชัยภูมิเนี่ยปรากฏว่า ได้มันไป อยู่ที่มัน 13% นะครับ แล้วก็ภาพเฉลี่ยที่ไปขายประมาณ10กว่าเที่ยวหลายๆเที่ยวที่ผ่านมา เฉลี่ยนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ในช่วงนี้มันราคาต่ำนะครับ มันก็จะย้อนกลับมานะครับว่า แล้วในช่วงตุลาคมหรือว่าปลายปีราคาจะเป็นยังไงแน่นอนนะครับฟันธงว่าถึง3บาทแน่ ถึง3บาทนี้ไม่ได้บอกว่ามันขึ้นนะครับมันอาจจะราคาเท่านี้แต่สิ่งที่ขึ้นก็คือเปอร์เซ็นต์แป้ง พอครบขวบหรือว่าพอช่วงหมดฤดูฝนเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งมันสูงขึ้นปัจจัยที่ส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์แป้งมันนะครับมีอยู่3ปัจจัยหลักๆนะครับ2ปัจจัยแล้วกันเดี๋ยวปัจจัยที่3ผมยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่เคยทดลองปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของพันธุ์มันนะครับ พันธุ์มันหลายๆพันธุ์โดยเฉพาะพวกตระกูลเกษตรศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะนะครับ มีเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะ ในขณะเดียวกัน บางพันธุ์นะครับ หัวใหญ่แต่ว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์แป้งนั่นคือปัจจัยแรกที่ส่งผลต่อ ราคามันนะครับก็คือ พันธุ์มันซึ่งส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์แป้งเปอร์เซ็นต์แป้งส่งผลต่อในส่วนของ ราคามัน ปัจจัยที่2ก็คือในเรื่องฝนนะครับแน่นอนนะครับมันสำปะหลังท่านผู้ชมรู้กันดีนะครับว่า มันสำปะหลังเนี่ยเขาเป็นพืชหัวนะครับแล้วก็เขาอยู่ใต้ดิน อะไรก็ตามนะครับที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ต่อให้เป็นสิ่งของที่ไม่ใช่พืชหรืออะไรก็แล้วแต่เวลามีฝนตกหรือว่าดินเปียกเนี่ยเขาจะดูดซึมน้ำเข้าไปนะครับ ดูดซึมน้ำเข้าไป การดูดซึมน้ำก็จะส่งผลทำให้ ในหัวมันเนี่ยมีน้ำเยอะนะครับ พอมีน้ำเยอะแน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะลดลงนะครับหัวเขาเท่าเดิมครับเปอร์เซ็นต์แป้งอาจจะเท่าเดิมแต่น้ำเข้าไปนะครับพอน้ำเข้าไปเยอะกลายเป็นว่าพอหารเฉลี่ยหาค่าเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบระหว่างเนื้อมันสำปะหลังที่เป็นแป้งจริงๆกับน้ำเนี่ยก็คือเนื้อมันจะลดลงนะครับส่งผลทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งลดลงแล้วก็ส่งผลทำให้ช่วงหน้าฝนท่านผู้ชมขายได้ราคาลดลงนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความร้อนครับความร้อนก็จะส่งผลต่อ ในส่วนของ เปอร์เซ็นต์แป้งเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่3นะครับความร้อนแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่เคยทดลองในเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องพันธุ์มันกับในเรื่องของ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ว่าเมื่อมีฝนตกลงมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์แป้งจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือสถานการณ์ในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นส.เกษตรวันหยุดฟันธงนะครับว่า ในช่วง ปลายปีนะครับ ประมาณตุลาคม พฤศจิกาธันวาเนี่ยท่านผู้ชมขายมันได้3 บาทนะครับถ้าเอาไปขายที่โรงแป้งย้ำว่าไปขายที่โรงแป้งนะครับ มัน 25% ขึ้นไปยังราคา3 บาทอยู่แล้วมีแนวโน้มที่จะขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากช่วงหลังโรงแป้งเริ่มที่จะเปิดรับซื้อเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเดือนหน้าก็จะเริ่มเปิดมากขึ้นนะครับ บางโรงนะครับ ท่านเจ้าของโรงแป้งก็มาแลกเปลี่ยนกันบอกว่าช่วงปิดช่วงนี้เนื่องจาก มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับไม่อยากได้มันไม่มีเปอร์เซ็นต์มันไม่มีเปอร์เซ็นต์เวลาโรงแป้งซื้อไปนะครับ คือเวลาไปทำเป็นแป้งมันได้น้อยนะครับก็เสี่ยงที่จะขาดทุนนะครับ โรงแป้งเขาไม่ได้กดราคานะครับเอาแฟร์ๆก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็คือ ถ้ามันแป้งดีเขาก็ซื้อราคาดีนะครับเช่นเดียวกับลานนะครับลานส่วนใหญ่จะซื้อราคามันรวมนะครับแล้วไปขายเป็นมันเปอร์เซ็นต์นะครับปัญหาของลานก็คือตอนนี้ซื้อมันรวม ได้มันที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์แป้งหรือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งน้อยมากนะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้เวลาไปขายเป็นมันเปอร์เซ็นต์ที่โรงแป้งลานก็มีโอกาสที่จะขาดทุนนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์นะเพราะฉะนั้นสรุปนะครับฟันธงนะครับ ในช่วง ปลายปี 67 ต่อเนื่องต้นปี 68 เนี่ย ราคามันมีโอกาสถึง3 บาทนะครับ ฟันธงนะครับตอนนี้ก็ยัง3 บาทครับท่านผู้ชมมีมันเปอร์เซ็นต์แป้ง 25% ขึ้นไปเอาไปขายที่โรงแป้งนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์นะครับขอบคุณข้อมูล จาก หลายๆหน่วยงานนะครับจากโรงแป้งต่างๆแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ติดตามกันมาเรื่อยๆโดยเฉพาะท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ อย่าลืมฝากไปกดติดตามนะครับช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดขออภัยนะครับช่องแฟนเพจส.เกษตรวันหยุดนะครับ ซึ่ง เป็นช่องอีกสำรองช่องหนึ่งเฟซบุ๊กนะครับ เนื่องจากช่องหลักโดนแฮ็กไปยังเอากลับคืนไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในส่วนของเข้าไปกดดูช่อง Facebook สอลานมันนะครับสอลานมันก็โดนแฮ็กนะครับแล้วก็แฮ็กแล้วอันตรายก็คือเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในส่วนของ ช่องสอลานมันตอนนี้สอลานมัน ยังไม่ได้เปิดช่องใหม่นะครับในส่วนของ YouTube นะของ Facebook นะครับ แล้วก็ฝากอย่าลืมนะครับฝากติดตามส.เกษตรวันหยุด Official นะครับก็เปิดเป็นช่องใหม่ขึ้นมาแทนช่องเก่าก็ยังโดนแฮกอยู่นะครับยังกู้กลับคืนมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันมา ปีนี้เข้าสู่ปีที่4นะครับแต่ว่าเราเริ่มทำคลิปจริงจังประมาณปีนี้เข้าสู่ปีที่3นะครับแล้วก็ยอดผู้ติดตาม 200,000 ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝาก อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปทดลองใช้ในส่วนของรถไร่นะครับราคาพิเศษจริงๆนะครับก็คือกล้ายืนยันว่า ไม่ใช่ราคาที่จะเอาไปขายทั่วไปแต่เป็นราคาที่สมนาคุณให้กับท่านผู้ชมที่รับชมในส่วนของส.เกษตรวันหยุดแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ช่วงแรกครับ ขอบคุณนะครับสำหรับช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาเยอะแล้วก็ ท่านผู้ชมก็ ระวังดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มก็จะมีไลฟ์สดเกือบทุกวันในช่วงที่มีฝนตกเยอะนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ